จะมาทำตำตรีนไก่เด้อจ้ะ น้ำตาลปึก กระเทียม บักพริก ตำไป มันสิเผ็ดบ่ ปลาแดกตอน อย่าใส่หลาย มันเค็ม บักนาว ใส่ลงไป บักนาว บักนาวจ้ะ ว้าย บักเขือเลน มะเขือเทศนั่นเอง มะเขือเทศบ้านเรา เอาใส่มือเดียว ต้อง เขาเอิ้นอิหยัง มีความพยายามในการเฮ็ดคลิปนิดนึง น้ำปลาแดก 1 ช้อน ใส่ปลาแดกตอนแล้วน้ำปลาแดก 1 ช้อน ใส่อีกจักหน่อย ว้าย น้ำลายไหล หิวข้าวแฮง หิวข้าวแฮง ฮากะเลิกงานพี่น้องเอ้ย บักแตง ใส่บักแตงลงไป น้ำบักขามก็ใส่แล้วเด้อ บัดนี้เด้อ นัวแล้วเด้อบัดนี้ คนอื่นสิตำคือข่อยบ่ คนอื่นตำจั่งใดก็จั่งซั้น <laughs> ข่อยตำจั่งซี้ล่ะ ตีนไก่ ตีนไก่ใส่ลงไปโลด ครกกูคือน้อยแท้วะ ตำบัดนี้ นัวจักหน่อย